สวัสดีครับและนี่ก็เป็นเกม Shadow of the Ninja นะครับวิดีโอที่สองเราก็เล่นกันอย่างรวดเร็ว อ่าเราก็ไปถึงท่อระบายน้ำแล้วด่านสองนั่นแหละ โอ้ระวังระวังระวัง ไม่เป็นไรครับเกมตลับจบไว <laughs> แป๊บเดียวครับเกมตลับจบได้เกมนึงแล้วอืม มันคืออาวุธอะไรอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นดาบนะก็ข้ามไปแล้วกัน แต่จริงจะใช้ดาบก็ได้นะแล้วแต่ว่าพวกคุณจะประสงค์อะว่าจะใช้หรือเปล่า แต่เราชอบโซ่ครับเราใช้โซ่ดีกว่า โอ้ระวังครับระวัง เนี่ยดาวกระจายนี่แหละอ่าสังเกตนะครับว่าดาวกระจายเรามันจะไม่ใช่ดาวกระจายที่เป็นแฉกนะครับมันจะเป็นมีดเลยเพราะว่าเราทำการอัปเกรดอาวุธเป็นครั้งที่สองแล้วนั่นเอง รอก่อนมาสิมามาเฮ้ยมาไม่โดน รอก่อนทำกระโดดปั๊บนะโอ้ยโห เร็วเร็วเร็วเอ้ยเรียบร้อย อ่า ระวังครับระวังท่อระบายน้ำไอ้น้ำครับ ไอ้น้ำนี่ค่อนข้างจะทำ damage แรงเหมือนกันนะรู้สึกว่าจะสอง ก็เลี่ยงหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย <laughs> จะลงไปทำไมวะเนี่ย อ่ะไปครับ หนึ่งสองเรียบร้อยหนึ่งอ่าได้โซ่แล้วขั้นที่สามแล้วสินะ ขั้นที่สามจะเป็นดาวกระจายนำวิถีนะครับแต่เห็นไหมมันจะนำวิถีไปหาศัตรูเองไม่ต้องลำบากแต่ตอนนี้เรากระจายเราหมดแล้ว สังเกตนะครับว่าจะมีลิ่ม โผล่มาที่ปลายโซ่ นั่นแหละครับคือสุดยอดแล้วเราอัปเกรดได้ถึงแค่นี้แหละโดนโดน เฮ้ย โอ้โอ้บูมแมลงรู้นะจำได้ครับว่ามันมี อ่าดาวกระจาย ตายสิตายอ่า มาครับเราจะใช้ดาวกระจายนำวิถีกันมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงกันไปครับนี่นี่นี่เอ้ยเย้ยเย้ยเย้ย อย่างเงี้ยครับมันก็จะเจ๋งอย่างเงี้ยแหละ เออไปด้านล่างดีกว่าไหม หาที่หนีไม่ค่อยได้เลย อ่าเดี๋ยวเราจะไปกันด้านล่างนะครับ <laughs> เราจะไม่เสี่ยงกันไปด้านบน เอาทำไมไม่โดนนะ นี่ครับข้อเสีย <laughs> คือมันอะไรของมันก็ไม่รู้ โอ้โหไปรับท่อไอ้น้ำซะงั้น <laughs> โอเคเราจะไม่มาผิดพลาดกันอย่างนี้แล้วไปครับไปโลดเลย โอ้โหเพียบ โหดาบข้ามได้ไหมเนี่ย เก็บจนได้ <laughs> คือเมื่อกี้เรากระโดดไม่พ้นครับ เสียดายไหมเมื่อกี้เสียดายนะข้ามเลยดีกว่า โคตรเสียดายเลยอุตส่าห์ได้ขั้นที่สามแล้ว หืม อ่ะใช้ดาบมั่งก็ได้ครับ <laughs> เราจะใช้โซ่ทั้งเกมเลยได้ไงกัน หนีครับหนีเดี๋ยวไอ้นั่นมันตามเรามา ไอ้นั่นมันก็เร็วอีกตัวหนึ่งมันก็ แยก ไม่อะไรกันนักหนานี่วะโอ้โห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  โอ้โหหนีครับหนีหนีหนี ไม่มีปัญญาสู้เลยจริงๆไอ้พวกเนี้ย แล้วพอขึ้นไปรู้สึกว่าจะเจอพี่บิ๊กอีกสักสองสามคนนั่นไงว่าแล้วเชียว <laughs> หนีดีกว่าหนีหนีหนี ไปครับไปครับหนีโอ้โหโอ้โห ที่ผมถนอมระเบิดไปเพราะว่าไอหัวหน้าด่านนี้ค่อนข้างจะบิ๊กบิ๊กอย่างนี้แหละมันใหญ่จริงๆเป็นรถถัง เพราะฉะนั้นระเบิดค่อนข้างจะทำความเสียหายกับมันได้มาก เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหนี่ก็โจจะตายแล้วนะ ให้ผมมาฟัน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 แม่งโคตรเสียเวลาเลยอ่า จบแล้วครับหัวหน้าด่านที่สองโอ้โหจบทำไมมันจบเร็วอย่างเงี้ย โอ้จบเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้คงพอต่อได้อีกด่านหนึ่งมั้งครับมาโอเคครับเราก็จบกันด่านที่สองแล้วเราจะไปกันด่านที่สามกันต่อเลยจะไม่ตัด ตัดตอนนะครับ มาแล้วครับกับด่านที่สามกับเมืองนี่แหละ อ่ะจะอะไรก็ช่างเถอะครับมามาต่อกันเลยดีกว่า นี่ระเบิดยังเหลืออีกหนึ่งลูก <laughs> ผลพลอยได้ครับอ่าและนี่ก็เป็นดาบขั้นที่สองเอ้ยขั้นที่สามแล้วสิโอ้โหสามแล้วเหรอทำไมมันเร็วจังเลยวะ นี่แหละครับดาบขั้นที่สามมันก็จะโอ้โหยาวเฟ้ยอย่างนี้แหละโอ้โห ไอตัวเสีย เกลียดจังเลยไอตัวเมื่อกี้ <laughs> หนึ่งสองนี่เรียบร้อย เดี๋ยวมันต้องมีอีกว่างั้นใช่ไหมนั่นไง ตัวอะไรก็ไม่รู้ วิ่งเร็วเพราะฉะนั้นถ้าเราฟันได้ก็ฟันแต่ไกลๆนะครับ ถ้าประชิดตัวเราฟันไม่ค่อยได้หรอกฟันไม่ค่อยถึง โอ้โหโอ้โหเพียบโอ้โห โอ้โหมากันเพียบเลยมาเป็นคณะ รู้สึกว่ามันจะหมดอายุแล้วสิคงจะเป็นขั้นที่สองแหละตอนนี้นั่นไงว่าแล้วเชียว อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บใหม่ก็ได้ <laughs> ดาบ ไม่ได้มีแค่เล่มเดียวทั้งเกม เปลี่ยนได้ครับมันก็จะมีอยู่แค่สองชนิดแหละอาวุธข้ามไปเลยไม่สนใจ ถนอมไว้ดีกว่าถนอมไว้ถนอมไว้ นี่ข้ามได้อะไรเรียกก็เรียกครับดาวกระจายแล้วก็จะใช้เมื่อยามจำเป็นอย่างเงี้ยมันขวางทางเงี้ยก็ต้องใช้แล้วแหละ อันนี้ไม่ต้องโดดสักกี่ครั้งวะนี่แปดครั้งใช่ไหมจะจำไว้ครับ <laughs> หรือว่าเราไม่เจอมันอีกแล้วก็ไม่รู้ อ่าดาบครับ นี่นี่ดาวกระจายนำวิถีสุดยอดถึงสองเป็นไงครับไม่ต้องลำบาก กระโดดยิงแต่ข้อเสียมันก็คือมันจะไปไหนของมันนะ <laughs> เออแปลกเหมือนกันเนาะ เป็นไงครับดาบยาวเฟื้อยโอ้โหยาวเฟื้อยจริงๆสุดยอด นี่ อะไรเอ่ย โซ่ไม่เอาไม่เอาเลี่ยงครับเลี่ยงไม่เอาโซ่ไม่เอา แล้วนี่ล่ะอ่าดาวกระจายใช่ไหมมียี่สิบอันอย่างนี้อ่าดาบอีกแล้วแต่เขาบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันสิ้นสุดแค่สามจริงๆคือจะเก็บมากกว่านี้มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับโอ้อะไรอ่ะ <laughs> อันนี้คือผลพลอยได้ครับ นี่นี่โอ้สุดยอดจริงเลยดาวกระจาย มาแล้วนี่คงเป็นหัวหน้าใช่ไหมใช่จริงๆด้วยมาหัวหน้าหัวหน้าอยู่ไหนไอ้นั่นแหละหัวหน้า หัวหน้าที่เราจะเจอต่อไปนี้คือตัวต่อเลโก้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวต่อแต่เวลามัน รับความเสียหายมากๆมันก็จะแตกตัวไปอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเราก็จะโดน ก็พยายามฟันให้มันไกลๆครับมันจะได้ไปอีกทางหนึ่ง อย่างเงี้ยเออ คือไม่ไปชิดตัวมันมากนะครับ เดี๋ยวมันก็จะกระเด็นไปทางนั้นเองแหละอืม แล้วไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมพลังมันไม่มันไม่ลด ก็คือคนสร้างเกมไม่มีปัญญาที่จะสร้างหลอดให้มันมีเพิ่มเลือดได้มากกว่านี้ก็เลย ให้เราฟันเรื่อยๆไปก่อนแล้วมันก็จะลดไปเองนั่นแหละครับเนี่ยลดไปแล้วเนี่ย มาสิมามามาโอ้เอ้ย ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายมาหนึ่งสองสามไปนี่ เร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วมามามาเอ้ยทำไมมาทางนี้ล่ะ เอาใหม่เอาใหม่นี่มามาหนึ่งสองสามสี่เอ้ยอีกสองครั้งมาสิ หนึ่งสองเรียบร้อยจบนะครับเฮ้ยอะไรวะไม่ตายเหรอ โอ้โหเอ้ย ดาบลดมาขั้นหนึ่งเลยดาบเสียดายว่ะ อ่ะโอเคครับเราก็จบกันด่านที่สามแล้วโอ้โหวิดีโอนี้จะจบกันตั้งสองวิสองด่านเลยเหรอเนี่ย เคลียร์ครับ แล้วเราก็จะไปกันด่านที่สี่ต่อนะครับ อ่าโอเคครับด่านที่สี่ก็คงจะต้องเจอกันในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ